ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสู่ผู้สู่คนนะครับ วันนี้กับพาพี่พาน้องมา ชมทางหลวงชนบทนะครับทางหลวงชนบท 3010นะครับ3010มัญจาคีรีบ้านแท่นพี่น้องมัญจาคีรีบ้านแท่น มัญจาคีรีแก้งคอ นะครับ มัญจาคีรี หนองเรือ ก็ได้นะครับสิ่งนี้ ชีวิตคือการเดินทางนะครับ การเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะ ถ้าเฮาอยู่ มัญจาคีรีเฮาสิไปบ้านแท่นเนี่ย ไปบ้านแท่นก็ต้องไปทางหลวงชนบทหมายเลข3010พี่น้อง ใกล้ที่สุดเนาะ51กิโล ครับ51กิโล เนี่ย51ถ้าเฮาไปเส้นแจ้งข้อ เส้นโคกโพชัยแจ้งข้อไปทางหลวงแผ่นดินหมายเลข229เนี่ย มันบ่แม่น51เด้พี่น้อง มันสิตกเข้าไปประมาณ70โล นะครับ70กว่าโล นะ
กินแกงส้มออกมาเนาะ
ว่าจากนี้ไป โคกโพชัยกะ ประมาณ เกือบ20โล จากโคกโพชัยไปช่องสามหมอกับประมาณ เกือบ20โลรวมแล้วก็30กว่าโล30กว่า จาก ช่องสามหมอไปแก้งข้ออีก5นะครับตีไปก็40กว่าละ จากแก้งข้อมาบ้านแท่นก็20กว่าโลอีกพี่น้อง20เกือบ30โล เนาะ พุ่นน่ะตกไป70กว่าโลละ ครับตกไป70กว่าโลถ้าเราไปเส้นนี้ เนี่ยทางก็บ่ได้ถือว่าขี้ร้ายนะครับ ส่ำนี้บ่ถือว่าขี้ร้ายเด้นี่ นะครับ อันนี้คืออยู่ในช่วงเทศบาลนะครับ ช่วงเทศบาล เฮาอยู่มันจานี่ สิไปสิเลี้ยวหม่องใดนะครับ ให้สังเกตข้างโรงพยาบาลนะครับข้างโรงพยาบาลมัญจาคีรีนะครับข้างโรงพยาบาลมัญจาคีรี ถ้าเฮามาจากทางโคกโพชัย หรือมาจากในตัวอำเภอมันจา เฮามาฮอดไฟแดงหน้าโรงพยาบาล ก็เลี้ยวซ้าย ถ้าเฮามาจากทางพะยืน ทางขอนแก่นมาฮอดหน้าโรงพยาบาลมันจาก็เลี้ยวขวานะครับ เข้า ข้างโรงพยาบาลทางหลวงชนบทหมายเลข3010เท่านั้นนะครับแล่นตรงไปเรื่อยนะครับบ่ต้องไปนั่นมากมายนะครับบ่ต้องไปเลี้ยวไสเบิ่งป้ายเป็นหลัก นะครับเบิ่งป้ายเป็นหลักเขาเขียนไว้ว่าบ้านแท่น ครับบ้านแท่น เนี่ยบ้านแท่น49กิโลวังหัน50เมตร เนี่ยทางดีอยู่นี่ส่ำนี้ถือว่าทางดีอยู่พี่น้อง แล่นผ่านชุมชนเฮานี่ล่ะ บ่มีเส้นอื่นที่ใกล้กว่านี้นะครับ เส้นนี้ถือว่าใกล้ที่สุด ดีที่สุดบ่โค้ง บ่ได้เป็นตัวยูนะครับถ้าไปเส้นแก้งคร้อนี่เป็นตัวยู นาคา เนื้องัว250เว้าเรื่องเนื้องัวนี่ก็คันผู้ใดผ่านไปแถวอำเภอ เชียงยืนนะครับไปซื้ออยู่อำเภอเชียงยืนนะครับถูกกว่าหมู่ที่สุดนะครับงัวนี่ ประเภทเนื้องัวนะครับมีแต่180บาท เนื้ออย่างดี
170ก็มี
สูงสุดเท่าใดก็ยัง200
200
180บาท200 220เส้นทางไป โกสุมนะครับ220แค่นั้นเอง นะครับ180 200อันนี้เขาสิเลี้ยวบ่นี่ที่จั่งใด ค่อยเลี้ยวทาง ซื้อนำเขียงเขาเขาก็ ลืบออกเฮ็ดหยังให้เอ็นเอาพังผืดออกให้เบิดล่ะพี่น้อง ซื้อนำเขาก็ได้เขาเฮ็ดดีอยู่ราคาถูกก็ได้ ซื้ออย่างดี แต่ก็ยังก็กินเด้อเอา มาฮอดนี่ก็เลี้ยวซ้ายไปบ้านหวายหลืม
เขาเจ้ามาโฮมกันเบิด
บ้านโนนพันศาสตร์ โนนพันศาสตร์ ซ้าย โอ้ว่าพอก็จะแห่รถติดนี่
แสดงว่าทันได้แห่
กำลังสิ บ่าย 3 4โมงเนี่ยรถแห่4โมง บ่น่าสิพ้อนะทางหน้าก็ได้เนาะ
อืม
พ้อเขาเจ้า
ลงฟ้อนนำเพิ่นโลดล่ะบ่
สิปิดเปิดให้เราไปอยู่นั่นล่ะ
ลงฟ้อนนำเพิ่นโลด
โอ้น้ำเต็มห้วยเต็มหนองดีปีนี้ อุดมสมบูรณ์ ถนนดีพี่น้องเส้นนี้ผมถือว่าขี้ร้ายนะ ส่วนผมสิค้นพ้อเส้นทางลัดแต่ละเส้นละเส้นไปหาทีมงาน มันบ่เป็นเรื่องง่ายๆเด้พี่น้อง
ผมจะเศร้าแล้ว
แล่น ล่องผิดล่องถูกอยู่เด้
พ่อหอด พ่อหอดพ่อพอดีเลยเศร้าพอดี
เนี่ยไปเส้นบ้าน เราใหญ่นะครับบ้านเราใหญ่ ข้างหน้าเฮานี่ก็คือช่องฝางพี่น้อง ช่องฝาง เนาะช่องฝางข้างหน้าเฮา เลยสี่แยกบ้านหนองสองห้องมาเนี่ยสิเป็นช่องฝางข้างหน้าเฮาเลยเห็นภูนะครับข้างหน้า ภู เนี่ยมาข้ามช่องแค่นี้นะครับกับเป็นทางลัดแล้ว ทางพูนมันลัดบ่ได้เพราะมันต้องแล่นอ้อม หัวภูนะครับ เลี้ยวซ้ายว่าหันกลับไป โคกโพชัย เลี้ยวขวาว่าหันสี่แยกบ้านฝางว่าหันกลับไปหนองเรือ เส้นไปหนองเรือบ่เท่าใดดอกเส้นไปบ้าน โคกโพชัยนี่แห้งหนักนะครับทางบ่ดี อย่าไปอย่าใส่ เนี่ยหนองสังก็แค่9 กิโลนี่ข้ามเขาไปนี่ ซ้ำฮอดบ้านแท่นแล้วนะครับฮอดบ้านหนองสังแล้วก็เลี้ยว ซ้ายก็ไปแก่งค้อเลี้ยวขวาก็ไปบ้านแท่น มีเท่านั้น ช่องฝางเนี่ยมาทอก8 ศอกเพราะท่านได้มื่นตาเนาะครับเลยสิจอดถ่ายรูปไปเบิ่งพี่น้อง ตัวใหญ่แท้นะครับตัวใหญ่แท้
บอก
เป็นช่องเขาที่บ่ได้สูงชันบ่ได้ขึ้นภูเขานะครับ เนี่ยช่องฝาง
มาแห้งๆค่ะ มาแห้งๆค่ะ
จะต้องขายเห็ดบ่นี่เนาะ
บ่มีคนขายของ
สิขายเห็ดนี่ใส่ทางโค้ง เนี่ยช่องฝางมีซ้ำนี่ มีหมู่บ้าน ขายของชำ
น้อย
บ่น้อยดอก
น้อย
ครับ เอามาคอก
โอเค
สนะคีรีนี่
ซื้อดังๆ
เนี่ยข้ามเขามาพี่น้อง ข้ามช่องฟางมานี่ก็เป็น ฝั่งของทางอำเภอบ้านแท่น ฝั่งของทางอำเภอแก่งคอแล้วนี่ ข้ามมาซ้ำนี่
วัดอิหยัง
ทางหลวงชนบทกา ยัง3010ก็นะครับข้ามมาเขตจังหวัดชัยภูมิ3010เป็นทางหลวงชนบทขอนแก่นที่เก่าพี่น้อง เชื่อมต่อจากอำเภอมันจามาอำเภอบ้านแท่น อำเภอแก่งคอ ไปสิ้นสุดอยู่ที่ บ้านหนองสัง บ้านหนองสัง
มาแค่มาขึ้นเขาลงไปพุ่น
อืม ขึ้นเมา
มุมข้างในดีก็หน้าบ้าน แดดส่อง
อันนี้คือทางหลวงชนบท ขอนแก่นหมายเลข3010นะครับ ถือว่าเป็นเส้นทางลัดไปจากมัญจาคีรีไปบ้านแท่น นะครับ ที่ใกล้ที่สุดนะครับที่ใกล้ที่สุดข้าม ช่องฝาง ครับช่องฝาง ถ้าอยู่มัญจามาบ้านแท่นบ่มีเส้นทางใดที่ใกล้กว่านี้นะครับ มีเส้นทางนี้ทางเดียว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ